เมื่อคืนเป็นไลฟ์สดที่น่าประทับใจมากๆ นั่งดูไปน้ำตาไหลไป เพราะว่าในไลฟ์สด
อืม
อันนี้จะขอพูดถึงก่อนว่าเป็นไลฟ์สดของน้องยูกิเพ็ญผกา
ค่ะ
ไหทองคำ
ค่ะ
แล้วก็บอสตั้มเสียงวิหกนะครับผม
ค่ะ
ที่ไลฟ์สดอยู่ซีวาลัย
ค่ะ
อ่า ทีนี้มีโมเมนต์หนึ่งที่ ที่น้องยูกิกำลังร้องเพลง เพื่อแม่แพ้บ่ได้ของพี่นางสิริพรอำไพพงษ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่อุ้มก็ออกมาเซอร์ไพรส์
ค่ะ
อ่า แล้วก็เอาเก้าอี้มาด้วย คือแบบ อุ๊ย เราเห็นแล้วรู้สึกว่าต้องมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์แน่นอนเลย แล้วทีนี้ก็น้องยูกิก็ได้มีดอกไม้
ค่ะ
ที่จะไปกราบคุณแม่อุ้ม
ค่ะ
อ่า แล้วแม่อุ้มก็มีคำสอน คำสอนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าต่อให้เรายังไม่ใช่ลูกเขา ต่อให้เราไม่ใช่ลูกอ่ะ ไม่ใช่ลูกของแม่อุ้ม เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราคิดถึงแม่เรา คำสอนนี้คือสามารถใช้ได้ทุกคนเลย
ค่ะ
และเป็นคำสอนที่ดีมากๆที่แม่สอนลูกมาแบบนี้
อืม
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมน้องยูกิในการวางตัว ในความสามารถ
อือฮึ
กิริยามารยาทเรียบร้อยมาเนี่ย มาจากคุณแม่ที่สั่งสอนน้องมาเป็นอย่างดีเพราะเราฟังจากคำสอนแค่ประโยคตรงเนี้ยสั้นๆ
ใช่ค่ะ
แต่รู้ถึง รู้ถึงความแบบว่าที่แม่รักลูกอ่ะ พลังของแม่ที่แม่รักลูกน่ะ กลั่นออกมาจากใจคุณแม่เนี่ยว่ามันมีพลังมหาศาลขนาดไหน เป็นความรักที่สวยงาม เป็นความรักที่แบบว่ามีแต่ความหวังดี เป็นความรักที่นึกถึงลูกอยู่ตลอดเวลาอืม
ค่ะ อ่ะ เรามี
ครับผม
คำพูดของแม่อุ้มนะคะ บางช่วงบางตอนที่
อืม
ใครฟังแล้วจะต้องรู้สึกประทับใจ แล้วก็ต้องขนลุก แล้วก็ต้องรู้สึกซาบซึ้งไปตามๆกันแน่ๆเลย
ครับ ครับ
อ่ะ มาฟังกันค่ะว่าแม่อุ้มพูดว่าไงเนาะ
ครับผม
ชีวิตคนเราคำว่าที่สุดไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ประสบความสำเร็จแค่นี้ แค่นี้ หรือว่าแค่นี้ ไม่มีใครรู้มันอยู่ที่ตัวเราเอง ว่าประสบความสำเร็จแล้ว ยังจะดูแลความสำเร็จให้มันยาวนาน ให้มันมั่นคงระดับนี้ หรือให้มันล่วงลงไปแบบนี้ หรือจะให้มันยิ่งขึ้นไปอีก มันอยู่ที่ใจเรา พ่อแม่รักเราเลี้ยงเราได้แต่ตัว หัวใจมันอยู่ที่เรา ความรู้สึกนึกคิดมันอยู่ที่เรา ต่อไปในอนาคตข้างหน้า อาจจะไม่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงนี้ แต่เราจะต้องเข้มแข็งและอยู่ให้ได้ อาจจะแก่ไปตามไม่ได้ ไปด้วยไม่ได้ ต้องอยู่บ้าน อาจจะเจ็บป่วยหรือหายไปจากตรงนั้น ให้ลูกจำไว้ว่าชีวิตคนเรามันต้องสู้ ห้ามท้อ แม่ไม่อยากได้ยินคำว่าท้อ หนูท้อ เพราะอะไรแม่ถึงไม่ได้อยาก แม่ถึงไม่อยากได้ยินคำว่าท้อ เพราะชีวิตคนเรามันมีอะไรให้ทำอีกเยอะ ให้ค้นหาอีกเยอะ ให้สู้อีกเยอะ เอาพลังในตัวเองออกมาใช้ แม่พูดเสมอและจะไม่พูดอีก เพราะแม่รู้ว่าหนูมีพลังเยอะ แต่ถ้าวันใดที่หนูท้อ ให้นึกถึงคำพูดของแม่
อื
อื ม
โอ้โฮ นั่งดู ตอนนั่งดูในไลฟ์สดนะ น้ำตาไหลจริง
ขนลุกเลย
ๆในตอนนั้นนะ เชื่อว่าทุกคนหลาย ๆ คนเหมือนกันที่ผมโพสต์รูปน้องยูกิไปเมื่อคืนน่ะ ทุกคนบอกว่าร้องไห้ไปตามด้วยจริง ๆ เลย ณ ดู ขณะดูไลฟ์สดนะ
อื้อฮือ
อืม
จริง ๆ แล้วอยากจะบอกว่า แล้วก็มีแบบ เอฟซี แฟนคลับ
อืม
หรือคนที่ชื่นชอบน้องยูกิเนี่ยได้ดูไลฟ์สด
ครับ
ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้
ครับ
ก็ได้ตัดบางช่วง บางช่วงนี้แหละ มามาลงใน
เนี่ย
Social เยอะ
เนี่ยจะเป็นเนี่ย
ๆ
โมเมนต์เนี้ยที่ยูกิคือนั่งแบบว่า
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
โอ้ แบบเป็นอะไรที่ซึ้งมาก ๆ เลยเนาะ แล้วก็เนื่องด้วยวันนี้วันที่ สิบสองสิงหาคม
ค่ะ
เป็นวันแม่แห่งชาติ
ใช่ค่ะ
ยูกิ เพ็ญผกา ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กล่าสุด
ค่ะ ค่ะ แล้วก็แท็กคุณแม่นะคะฐิติรัตน์
ครับผม
ไวยพัฒน์เนาะ บอกว่า "สุขสันต์วันแม่ รักแม่ทุกวันแหละ บ่ขอหยังหลาย ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้แม่มีความสุขในทุก ๆ วัน อยู่กับกิไปดน ๆ ขอบคุณแม่ที่เป็นทุกอย่างให้กิตลอด ในทุก ๆ ช่วงเวลาของชีวิตของ ของกิ แม่อยู่นำทุกช่วง แม่คอยเป็นกำลังใจซัปพอร์ตความฝันของลูกมาตลอด คอยดูแล คอยบอกคอยสอน บาง คอยบอกคอยสอน บางครั้งอาจจะดื้อ บางครั้งอาจทำให้แม่เสียใจ ขอโทษ ขอโทษเด้อแม่ สัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดีของแม่ จะทำให้แม่สบายใจ จะทำให้แม่สบายให้ได้ในวันข้างหน้า รอเบิ่งความสำเร็จของลูกเด้อ อีกบ่ดน อีกบ่ดนดอกกิจะทำให้ได้ จะเฮ็ดให้แม่ภูมิใจ กิอาจจะบ่แม่นลูกที่ดีมาก หรือดีที่สุด แต่รักแม่มากที่สุดในโลก แม่คือกำลังใจในการทำ ในการใช้ชีวิต ในการทำงานของหนูในแต่ละวัน อ่า ในแต่ละวันบางวันอาจเหนื่อยท้อ เหลียวเห็นหน้าแม่ก็เซาแล้วล่ะคุณยู
อื
อื
ม
ม
อา นี่ก็คือเป็นโมเมนต์เนาะ ที่น้องยูกิออกมาโพสต์นะ
อืม
วันแม่แห่งชาติเนาะ
ค่ะ
ก็เหมือนที่น้องบอกแหละว่าน้องก็รักแม่ทุก
อืม
ๆ วันแหละ อืม
โอ้โฮ คือซึ้งมากเลย แล้วคือแบบว่า เนื่องจากวันแม่เนี่ยหลาย ๆคนเขาก็โพสต์กันเนาะว่ารักแม่
ครับ
แต่ว่าเราอะไปสะดุดตรงโมเมนต์ของน้องยูกิกับคุณแม่อุ้มนี่แหละ
เนาะ เมื่อคืนนี้เนาะ
แล้ว แล้วคำสอนของแม่อุ้มอะ
ครับ
คือเราฟังแล้วเรารู้สึกแบบ มันเห็นภาพไปด้วยเลย แล้วคือเรา มันเห็นภาพแล้วก็คือเห็นพัฒนาการของน้องยูกิตั้งแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่น้องโจ้ได้พูดไปเนาะว่า
อืม ครับ อืม
เราพอจะทราบแล้วแหละว่า ทำไมน้องยูกิถึงได้วางตัว แล้วก็คือรักษามาตรฐานทุกสิ่งทุกอย่างไว้ไว้
ครับ
ไว้ดีขนาดเนี้ย เพราะว่าฟังจากที่แม่อุ้มสอนแล้ว ก็คือแบบ โอ้โฮ ดีจังเลย
อื ม
อือฮึ นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่ซาบซึ้งเนาะ
ใช่ครับอา
อืม
แล้วก็มาพูดถึงเนี่ย อ้าว เพราะเหตุนี้แหละ ยูกิก็เป็นคนเชื่อฟังพ่อแม่ เป็นลูกที่อยู่ในกรอบ
ค่ะ ค่ะ
อา คือเหมือนที่แม่อุ้มวางไว้หมดเลย สอนไว้หมดเลย
ค่ะ
ยูกิก็จำ แล้วก็เอาเก็บมาแบบว่า
ค่ะ
มาเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาอืม
อือฮึ
ได้ฟังคำสอนแม่อุ้มแล้วเนาะ
ค่ะ
จนล่าสุดน้องยูกิก็ได้เป๊ะปังอลังการ
อ้อ
มาก ๆ พูดถึงคิวงานกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ ๆ
คิวงานถ่ายละครตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วถ่ายละครยันสิ้นปีเลยนะ
อือฮึ โอ้โฮ
อื ม แล้วก็เหมือนเปรย ๆ นะครับผม เห็นคุณแอนนา ไหทองคำ
อ๋อค่ะ
มาโพสต์ว่าเนี่ยปังมากแม่
ๆ อืม
ลำไยไหทองคำ ยูกิไหทองคำ ศรสินชัยไหทองคำ แล้วก็
ค่ะ
นุชลัน นุชนันท์ วันวิลาไหทองคำ
ว้าว
ทัวร์ยุโรป
ว้าว
แล้วก็ทัวร์ออสเตรเลีย
ค่ะ
ปีหน้าแน่นอน
โอ้โฮ พี่สอน สินชัยกับ เอ่อ พี่นุชนันท์นี่ก็เพิ่งเข้ามาอยู่ไหทองคำเนาะก็ไป
อืม ครับ
on tour ยุโรปเลยโอ้โฮ
ใช่ อื
ค่ะ
ม
ๆ ดีเชียว
เห็นเห็นข่าวนี้ก็รู้สึกว่าน่ายินดีเนาะ ที่น้องจะได้โกอินเตอร์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถือว่า <tsk> เป็น ป อ่า ความสำเร็จของน้องนั่นแหละที่
อือฮึ
เนื่องด้วยความน่ารักบวกกับ บวกกับความสามารถของน้อง
ค่ะ
แล้วก็ วินัยของน้องที่น้องได้ฝึกฝน
ค่ะ
ได้
พัฒนาฝีมือตัวเองนั่นแหละอืม
พัฒนาฝีมือตัวเองให้มาถึงจุดนี้ได้ จุดที่แฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วประเทศเทใจให้น้อง หลงรักน้อง แล้วหลาย ๆ คนก็ คือชื่นชมผลงานของน้อง ไม่ว่าน้องจะไปอยู่ที่ไหน ไม่ว่าน้องจะไปออกคอนเสิร์ต
ค่ะ
หรือว่าไปแสดงรับเชิญที่ไหน เขาก็ตามไปให้กำลังใจน้องอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช
เนี่ยเห็นถึงความน่ารักของทั้งแฟนคลับ
่
เอฟ ซี แล้วก็ความน่ารักของน้องเองนี่แหละ
ใช
อื่ ม แล้วก็อีกอย่างแม่อุ้มด้วยแหละแม่อุ้มก็ตามไปกับน้องทุก
นั่นอือฮึ
ๆ งาน คือไปดูแล แล้วก็เหมือนที่แม่อุ้มบอกแหละว่า
ค่ะ
อนาคตอาจ แม่อาจจะแก่ขึ้น อาจจะไม่ได้ตามไปด้วยตามไปด้วยไม่ได้
อือฮึ
แม่อาจจะได้อยู่บ้าน
อือฮึ ค่ะ
แต่ก็อยากให้หนูคือต้องสู้ อา ไม่อยากให้หนูท้ออะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ แต่กว่าจะถึงตอนที่แม่อุ้มอยู่บ้าน น้องยูกิน่าจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ เป็นร้อยเท่าพันเท่า
ใช่ครับ
เพราะว่า กว่าน้อง กว่าคุณแม่จะได้อยู่บ้านเนี่ย น้องยูกิคงแบบ
อืม
โอ้โฮ เป็นที่รักของคนทั้งประเทศไปแล้วแหละ กว่าจะถึงจุดนั้นอะเนาะ
อืม ครับผม
อืมยังไงก็เนื่องในวันแม่เนาะ เราก็ขออวยพรให้แม่อุ้มเนาะแม่อุ้มสุขภาพแข็งแรง
ครับ
รวมไปถึงพ่อตุ้มด้วย
ใช่ครับ
เนาะให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ได้ดูแลน้องยูกิแบบเนี้ยตลอดไป ให้พวกเราเห็นคุณแม่ตลอดไปเลย
อื
อืม
ม
เนาะ นั่นแหละก็เป็นโมเมนต์น่ารักดี
ครับ
ๆ ที่เรานำมาฝากนะคะ
ครับผม
อ่า วันนี้เรา สอง คนนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
สำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ